น้องเพชรนิล น้องเพชรนิลไม่นอนหลับเหรอครับ น้องเพชรนิลไม่นอนหลับกลางวัน หาที่เล่นจะหาเพื่อนเล่น เพื่อนสำริดกับเพื่อนทอง หลับอยู่ตรงนี้ <laughs> สำริดนอนหลับตรงนั้น สำริด นอนหลับเหรอ <laughs> มาเล่นกับเพชรนิลแล้ว โอ้มาเล่นกันแล้วมาเล่นกันแล้ว มีพี่ มีเพื่อน เพชรนิล เพชรนิลเดินไปเล่นกับเพื่อนเพื่อนไม่เล่นด้วย เล่นกับต้นไม้ดีกว่า เพชรนิลเล่นกับต้นไม้ดีกว่า เพื่อนๆนั่งนอนเล่นอยู่ตรงนี้ พี่ทองน้องเงิน น้อง บุญชิต เพชรนิลอยู่ตรงนี้คนเดียว เล่นกับต้นไม้ เล่นกับต้นไม้ เล่นกับต้นไม้ก็แก๊กก็แก๊ก ฟังเสียง <laughs> เขี่ยหินเขี่ยทราย เขี่ยใบไม้ ทำไงดีนะ ไม่มีใครเล่นด้วย สำลิดน้องเพชรนิล สำลิดเล่นกับเพชรนิลละ รุ่นราวคราวเดียวกันเล่นด้วยกันได้โอ้โหเล่นกันนะ <laughs> เล่นกันเล่นกันเออกอดรัดฟัดเหวี่ยง เอาละมีเพื่อนเล่นแล้วไม่เหงาแล้วครับ ผมเพชรนิลมีเพื่อนเล่นแล้วครับไม่เหงาแล้วครับ <laughs> เล่นกันยังไง เล่นกันยังไงจุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บเล่นกันเล่นกันเอ้ยกอดรัดฟัดเหวี่ยงเอาปั๊มปั๊มปั๊ม โอ้เล่นมวยปั้มกันละมวยปั้ม <laughs> เล่นมวยปั้มสนุกจังเลย <laughs> เพชรนิล มีเพื่อนเล่นแล้วเล่นได้เต็มที่เลย เอาเพื่อนกันเพื่อนกันเล่นกันหยอกกันเอ้ยจ้า น่ารักจังเลย มีเพื่อนเล่นแล้วน่ารักจังเลย <laughs> เล่นกับเอ้ยยาเพชรนิลเล่น <laughs> สนุกกันละสนุกกันละมีเพื่อนแล้วมีเพื่อนเล่นแล้ว มีเพื่อนเล่นแล้วสนุกจังแล้วอ้าวน้อง บุญนำโชคมาเล่นด้วยละ